สวัสดีครับผมสวัสดี พี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม นะครับ คลิปนี้นะครับผมมี เหรียญนะครับชนะจนหลวงพ่อพัดนะครับ มาให้รับชมนะ ยังเหลืออีกนะครับ ผมที่ยังไม่ได้ทำคลิปให้รับชมนะ เดี๋ยวก็เลยรีบเอามาทำคลิปให้รับชมนะเพราะว่าตอนนี้มีพระนะครับ รุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับ ก็เลย ต้องรีบทำคลิปนะ เหลืออีกหลายหลายพิมพ์อยู่นะครับ เหลืออีกหลายรุ่นอยู่นะครับ นะฮะ นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะเอามาให้รับชมนะ ชนะจนนะครับ อันนี้เดี๋ยว ทั้งหมดนี่นะครับ ผมเจาะห่วงทั้งหมดนะครับ เจาะห่วงทั้งหมดนะครับ นะมองไม่ค่อยอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องใหม่นะทำให้มันสูงกว่าเดิมนะ เพราะว่าเหรียญมีเยอะอยู่นะครับ ก็ มีอยู่ 6-7 เหรียญนะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะ7เหรียญนะครับ7เหรียญ นะครับ เป็น ชนะจนนะครับ ผมเจาะห่วง ทั้งหมดนะครับ เป็นชนวนนะครับชนวนทั้งหมดนะครับ นะมีลงยาจีวรนะครับสององค์นะครับอันนี้ลงยาจีวรนี่คือต่อ9รอบนะครับเจาะห่วงนะครับ นี่ครับลงยาจีวรนะต่อ9รอบเจาะห่วงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ว่านิยมเลยนะครับสำหรับเจาะห่วงก็เป็น งานแบบว่า ดูแบบว่าคลาสสิกหน่อยนะ ส่วนมากคนอยากเก็บกันนะครับ ผมเจาะห่วงนะคนจะได้บูชากันหมดนะ อันนี้ชนวนโบราณเจาะห่วงต่อ9รอบนะลงยาจีวรนะ หลังพัดยศนะครับผม นะก็ มีอยู่2องค์นะครับ เนี่ยดูความสวยงามนะ นี่องค์นี้ดูเข้มขลังมากนะครับ ดูเข้มเลยนะจีวรนะเหรียญนะครับเนื้อจะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปไป หลายพิมพ์แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเจาะห่วงนี่เพิ่ง รีบมาทำนะคลิปนี้นะครับ เพราะว่า ได้มาตั้งอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะเพราะว่า ผม มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ไม่ อันนี้นะครับมาทำคลิปไม่ทันนะครับ เนื้อเจาะห่วงนะครับ ผมเป็นชนวนนะครับ ชนวนเจาะห่วงนะครับ นี่นะครับ ต่อ9รอบนะครับ แล้วก็มี ต่อ9รอบนี่มี3เหรียญนะครับ มี3เหรียญนะครับ ต่อ9รอบมี3เหรียญ นะครับ อันนี้ก็เก็บกันยาวๆเลยนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดมีนะครับ ก็ นี่นะครับเก็บไว้นะครับ เพราะว่าอนาคตนี่ เป็นเหรียญที่ว่าเขานิยมกันแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าห่วงนะครับชนะจนนะครับเป็นชนะจนขอบนะรุ่นแรกของหลวงพ่อพัดนะครับ นะไม่มีรุ่นไหนที่ยังทำแบบนี้นะไม่มีเกจิท่านใดทำนะครับผมหลวงพ่อพัดนะครับเป็นองค์แรกนะครับที่ทำรุ่นนี้นะครับแล้วก็เจาะห่วงนะครับ นี่ลงยาจีวร2องค์นะเข้มๆเลยนะ นี่ครับ องค์นี้จะออก นี่เห็นชัดเจนหน่อยนะโทนสีนะ เนื้อผิวนะสวยนะครับผม นะครับ หลังพัดยศหมดนะครับ แล้วก็มี ชนะจนนะครับเจาะห่วง นะครับเป็น ชนวนนะครับผมเหรียญนะครับเนื้อชนวนนะ ตอกนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้มีสี่เหรียญนะครับ นะเป็นตอกโค้ดชนะจนเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะสำหรับคนที่ว่าเช่าหานะครับรุ่นต้องมีนะพิมพ์นี้ต้องมีกันทุกคนนะ ครับสำหรับรุ่นนี้นะใครที่ บูชารุ่นนี้นะครับต้องมีกันทุกคนนะ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อชนวนโบราณเจาะห่วง ตอกโค้ดพิเศษชนะจนนะ เขามีรายการให้ดูนะรุ่นนี้นะอยู่ด้านหลังนะเป็น อันนี้เป็นพัดยศนะครับ พัดยศทั้งหมดนะ นี่ครับเนื้อเดียวกันนะสี่เหรียญนะครับ นะอันนี้ก็เจาะห่วงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอกโค้ดชนะจนนะครับ ด้านข้างนะครับตอกโค้ดชนะจนด้านข้างนะครับ นะแตกต่างกันตรงที่ว่าตอกโค้ดชนะจนนะครับเมื่อกี้ตอก9รอบนะ นี่ครับโค้ดชนะจนนี่ เป็นพิมพ์เดียวเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับที่มีเอกลักษณ์นะ นี่ครับ นะครับเนี่ยดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เหมือนมากนะแบบ แกะบล็อกออกมาได้ดีมากนะครับ นะเจาะห่วงนะครับผม เหรียญนี่สวยนะ ครับบล็อกทองคำนะอันนี้ นะก็จะมีแบบว่าห่วงตันนะครับตอกแบบนี้เหมือนกันนะชนะโจรเหมือนกันนะครับก็มีอยู่นะแต่มี2พิมพ์นี้เท่านั้นนะ แล้วก็มีเจาะห่วงนะครับตอกชนะจนนะชนะจนขอบนะแล้วก็ตอกชนะจนตรงนี้นะ บางเหรียญก็ ที่เหรียญตันเนี่ยครับเหรียญนี้มีนะนี่ตอกสังกตินี่ยิ่งหายากนะครับ ตอกชนะจน9รอบนะสังกตินะครับ อันนี้มีรู้สึกว่าจะมีทุกเหรียญเลยนะ นะเหรียญนี้ ไม่มีนะครับผม นะเหรียญนี้ไม่มีนะสามเหรียญนี่มีนะเห็นไหมก็คือหายากขึ้นไปอีกนะสำหรับตอกชนะจนตรงสังกตินี่นะครับ เป็นเหรียญที่ว่านิยมแน่นอนนะอนาคตนะครับตอนนี้ก็เก็บกันนะนิยมกันอยู่แล้วนะสำหรับตอกชนะจนนะเพราะเป็นเอกลักษณ์นะ ครับขอบชนะจนนะครับรุ่นนี้นะรุ่นชนะจนนะแล้วมาตอกโค้ดชนะจนอีกทีนะ ก็เก็บกันหลายเหรียญอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะผมนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ เป็นพิมพ์สุดท้ายแล้วครับที่ทำคลิปนะเพราะว่าหมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะชนะจนที่จะมาทำคลิปให้รับชมนะอันนี้เป็นพิมพ์สุดท้ายนะครับ นะ ก็ทำคลิปไปหลายหลายคลิปแล้วนะสำหรับชนะจนนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับปี65นะ อันนี้ก็ป๋องสุพรรณนะครับการันตีนะ นี่แกะบล็อกโดยบิ๊กบางใหญ่นะ อันนี้ก็เป็น ธนจนขอบนะครับหลวงพ่อพัดนะ ครับ เหรียญสวยนะครับดูแบบ คลาสสิกนะ ดูนะ อนาคตหายากแน่นอนนะครับแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะ ไม่ได้สร้างเยอะอะไรนะ สำหรับรุ่นนี้นะ สวยนะครับสวยไม่แพ้เหรียญไข่ปลาเลยนะครับ นะไปไล่กันมาเลยนะครับ นี่นะครับ ปีหน้านี่ก็หายากแล้วนะตอนนี้ก็พระ รุ่นใหม่ๆออกมานะรุ่นเก่าก็แกะ นะครับ แกะลังนะขายไปหมดนะครับ แบ่งปันไปหมดนะ นี้ผมก็เป็น ชนวนเลยนะครับผมนะผมเอาลังชนวนอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญไข่ปลาก็เราลังชนวนอย่างเดียวนะแล้วก็ชนะจนผมก็เล่นลังชนวนอย่างเดียวเพราะสร้างน้อยกว่าลังลุ้นอีกนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ ชนวนนี่รู้สึกว่าชนะจนนี่รู้สึกว่า น่าจะสร้าง เฉพาะไม่มีรังอันนี้นะครับ นะอันนี้เป็นรังชนะจน พิเศษนะครับรังชนะจนพิเศษนะไม่มีรังลุ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีรังลุ้นนะครับลุ้นธรรมดาไม่มีนะครับจะเป็น นำเลิกนะครับบล็อกทองคำนะครับรังนำเลิกบล็อกทองคำนะแล้วก็รังชนะจนชนะใจนะอันนี้เป็นรัง ทั้งหมดนี้ที่ทำคลิปวันนี้คือเป็นรังชนะจนพิเศษทั้งหมดนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะรังชนะจนพิเศษทั้งหมดก็จะสร้าง มากกว่านะครับผม มากกว่ารุ่นไอ้นี่อื่นนะครับผมประมาณ น่าจะ699ลังนะ นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันแล้วนะครับถือว่าเยอะที่สุดนะ อันนี้เจาะ ห่วงนะครับผมสวยนะครับสวยมากนะ นี่นะครับก็แบ่งปันให้ พี่ FC ในช่องนี้ไป หลายเหรียญอยู่นะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะว่าจะเอารุ่นไหนมาให้รับชมนะ ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ